สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หรือผู้ที่เกิดลัคนากรกฎก็สามารถรับฟังได้เช่นเดียวกัน คนที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ก็มาดูดวงกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรที่เป็นเรื่องดี หรือมีอะไรที่ควรระมัดระวังในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ตัวของชาวราศีกรกฎเองในช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของการได้ไปวัดหรือการร่วมทำบุญ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับถวายข้าวพระหรือถวายสังฆทาน หรือจะเป็นการทำบุญที่จะเป็นการทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าอะไรก็นับหมดนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าชีพจรลงเท้า ไม่ได้ค่อยอยู่ติดที่หรือไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านมากนักนะคะ มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ว่าทั้งระยะไกลหรือระยะใกล้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีกรกฎเองอาจจะต้องเจอหรือพบกับสิ่งที่ไม่คาดหวัง เป็นสิ่งที่ใจคุณเองไม่ได้ต้องการที่จะพบเจอนะคะ อุปสรรคความยากลำบากในการใช้ชีวิต ขอให้อดทน ตั้งมั่นกับสตินะคะ เพื่อที่จะได้แก้ไข กับเหตุที่จะเกิดขึ้น ไม่แนะนำเรื่องของการลงทุนในความเสี่ยงทุกชนิด ในช่วงนี้อาจจะอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีความต้องการที่หลากหลาย แต่ก็ยังไม่แนะนำให้ลงทุนนั่นเอง ในเรื่องของการเงินนะคะ ระวังเรื่องของการโดนหลอก หรือการสร้างหนี้สินขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเกิดจากครอบครัว หรือเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุน เก็บเงินไว้ก่อน รอหลังวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก เดือนพฤศจิกาค่อยเอาไปลงทุนหรือค่อยเอาไป วางแผนสร้างโปรเจกต์ของตัวเองนะคะสำหรับการเงิน มันจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นหลังจากช่วงนั้นเป็นต้นไป ในช่วงระยะเวลานี้ครึ่งเดือนแรกก็อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบไว้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือเงินใช้จ่ายมักจะไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ มักมีปัญหาให้ต้องเอาออกมาใช้อยู่เสมอ ส่วนเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎ เรื่องของการงาน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะพบเจอกับการงานที่ ไม่เป็นอย่างใจ คิดอะไรไม่ได้ตรงตามเป้าหมายเลย หรือพบเพื่อนร่วมงานที่เรารักและเคารพ มีปัญหากับตัวเราหนึ่ง เรื่องของคำพูดการเจรจา ทำให้เรามีเกณฑ์การเครียด คิดมาก วิตกกังวล ใครที่เป็นโรคซึมเศร้า มีโอกาสเป็นหนักยิ่งกว่าเดิมนะคะ เรื่องของการงานเนี่ย มันมีอะไรที่มัน memory อยู่ในหัวเราอะเยอะ เพราะฉะนั้นมันเลยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เสี่ยงเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงาน นะคะ แต่ยังดี ยังดี ยังดี มีคนคอยช่วยเหลือเรา คอยมา เออ ดูแล เออ งานตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คอย support เราอยู่นะคะ ยังโชคดีอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับราศีกรกฎนะ ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าทนแรงกดดันให้ได้ ระหว่างนี้นะคะ สำหรับเรื่องของความรักคนที่ยังโสด ชาวราศีกรกฎใครที่ยังโสดอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ พฤศจิกาจะมีคนที่ถูกตาถูกใจเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราถูกใจจนเกินไปก็คือแบบเห็นปุ๊บชอบปั๊บเนี่ยแหละตรงสเปคนะคะ ระวังจะเจอเจ้ากรรมนายเวรได้ หรือเป็นบุคคลที่เข้ามาจ้องจะล่อลวงตัวเรานั่นเอง ระวังเรื่องของการชิงสุกก่อนห่าม หรือทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมในช่วงนี้นะคะ เจอกันก็ดีไปขอให้ใช้ระยะเวลาในการที่จะดู จิตใจ ดูการกระทำของฝ่ายตรงข้ามนะคะ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎ มีความโลเลใจค่อนข้างสูงนะคะ แล้ว คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ มักจะ เข้ามาทะเลาะซะมากกว่า หรือเข้ามาทำให้เราพูดแบบไม่เข้าหูไม่ถูกใจเรานะ ด้วยเป็นคนที่ตั้งมั่นในเรื่องของความรัก รักใครแล้วก็รักเลย ซื่อตรง กับคนรักเป็นอย่างมาก ช่วงนี้แม่หมอก็ขอเตือนให้ระมัดระวัง ดูกันดีๆ ดูกันไปก่อนนะคะ ชั่งใจ เรื่องของความรักคนรัก คนที่มีคู่ ถ้าใครมีคู่มีแฟน จะได้เจอ เรียกได้ว่าช่วงนี้แฟนเอาอกเอาใจมากๆ จะทำอะไรไม่ต้องขยับกระดิกตัวกันเลย ดูแลไม่ขาด เอาน้ำไหมคะ ขนมไหมคะ ดูแลตลอดนะคะ ดูแลดีมากๆ สำหรับคนรักของชาวราศีกรกฎ ถึงจะมีเรื่องขัดใจ มีเรื่องไม่พอใจ ก็จะกลับมาคืนดีกันได้ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังเรื่องของความรักค่อนข้างมาก แต่ก็ยังเป็นคนที่ใจดีสู้เสือนั่นเอง เอาล่ะค่ะ ต่อไปเนี้ย เรื่องของความรักจากการที่ทะเลาะกันมาแบบสักระยะหนึ่งเนี่ย หลายระยะละ ทะเลาะกันไม่เข้าใจ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทำไมเธอคิดอย่างนั้น ฉันคิดอย่างนี้ หลังจากนี้นะคะ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เดือนพฤศจิกาเนี่ย สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น เรื่องของความรักนะคะ คนรักจะย้อนกลับมา หรือไม่ตัวคุณเองเนี่ย ถ้าทะเลาะกันก็บอกแล้วว่าจะกลับมาคืนดีนะคะ ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ก็จะมีคนถามว่า เอ้ย จะได้มาอยู่กับแฟนเหมือนเดิมไหม อ่ะ ได้ค่ะ จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าจะมีความรักความอบอุ่นใจ เหมือนเปลี่ยนกันเป็นคนละคน เข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ใครมีธุรกิจร่วมกัน ธุรกิจนี้ก็จะดีวันดีคืนนั่นเอง เรียกได้ว่าต้องใช้ความเย็น ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว หลังจากนี้เป็นต้นไป ความรักของชาวราศีกรกฎ มันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล ร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนั่นเองนะคะ ส่วนความรู้สึกของคนรักของชาวราศีกรกฎเป็นยังไง เขาก็รู้สึกว่าเราอะมีกำแพงระหว่างเขา เราคือแบบเขาก็จะทำงาน ทำงาน ทำงาน ส่วนพอเขาหันกลับมาดู เขาก็จะรู้สึกว่าเราอะ เออ ไม่เข้าใจเขานะคะ อันนี้สิ่งที่เขาคิดกับเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนพยายามหาทางออกก็คือแบบ เออ ออกไปทำงานนะ ออกไปนู่นนี่นั่นนะ เป็นแบบนั้นมันเลยห่างกันไปนะคะ ต่อไปนี้ก็จะกลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมาอบอุ่นใจเช่นเดิม แต่เราก็ต้อง เออ ทำตัวดี ทำตัวน่ารักด้วยเช่นกันนะคะ เช่น เออ ถ้าเกิดเขาชวนกินข้าว พูดดีๆ เราก็พูดหวานกับเขา พูดขอบคุณในสิ่งที่เขาทำเมื่อเราเห็นนะคะ เมื่อเราไม่แข็ง เออ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสามารถกลับเข้ามาได้ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ สำหรับคู่ที่มีปัญหาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปไหนไหม เขาจะไปจากเราไหม สำหรับคนที่มีทะเลาะกันแบบใหญ่โตมาก เขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา สำหรับคู่ที่มีปัญหานั่นเอง เนาะ สำหรับคู่ไหนไม่มีปัญหารักราบรื่นราบเรียบ เออ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นไปตามบุญตามวาสนาที่ได้ทำร่วมกันนั่นเองนะคะ คาดเดาอะไรไม่ได้บอกแล้วราศีกรกฎคาดเดาอะไรไม่ได้ ทาย ทายอย่างนึงเป็นอย่างนึงนะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวเอง คนที่อยู่ในครอบครัวเองก็เดาทางราศีกรกฎไม่ถูกหรอกค่ะ ด้านสุขภาพของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการกินนะคะ อาหาร คอเลสเตอรอล ไขมัน บางทีเราคำนวณแล้วล่ะว่า เออ ทานเข้าไปแล้วมันไม่เป็นอะไร แต่มันจะออกผลในภายหลังนั่นเองนะคะ ให้ลดลดเรื่องของขนมนมเนยลงบ้าง แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิต อันนี้เรื่องของโควิดก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ ระวังเรื่องของการติดเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็ให้ทานแคลเซียม ช่วงนี้กระดูกไม่ค่อยดี ปวดนู่นนี่นั่นอย่างก็คนแก่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเอาไว้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนั่นเอง เรื่องของโชคลาภ ชาวราศีกรกฎมีโชคลาภไหม บางคนอาจจะไม่ได้โชคลาภจากตัวเลข ก็เป็นโชคลาภจากคนรอบตัว คนรอบข้างสิ่งของการงานนู่นนี่นั่น โชคดีได้ที่จอดรถอย่างนั้นนะคะ มีเรื่องของโชคเข้ามานะคะ แต่โชคจากผู้ใหญ่ ยิ่งทำบุญ อนุโมทนาบุญเลยค่ะ จะได้เห็นผลจากที่เราได้ทำมานั่นเอง บางทีเขาก็ช่วยเราแบบลับๆ ช่วยเราแบบไม่เปิดเผยนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องของการทำนายดวงชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอไนซ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ